รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ไทยทีวี Global Network ร่วมกับบริษัทท็อปน็อตบรอดคาสต์จำกัด เสนอ สนับสนุนรายการโดยบริษัท ทีที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายการอัปเดตไทยแลนด์ค่ะวันนี้หนิงพาคุณผู้ชมมาอัปเดตใกล้ๆกรุงเทพนิดเดียวเองดูกันนะคะว่าหนิงจะพาคุณผู้ชมไปไหนพักสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท ทีที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
หนิงเชื่อว่าในยุคสมัยนี้นะคะ หลายๆ คนก็ต้องให้ความสนใจในเรื่องของโซเชียลต่างๆ แล้วก็ Facebook แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยความสวยงามที่แท้จริงนั่นคือความสวยงามจากธรรมชาตินั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูไม้ดอก ไม้ประดับกันดีกว่า ซึ่งวันนี้มีอีกหนึ่งผู้รู้ที่มาอยู่กับหนิงนะคะพี่อัจนาชำนาญศิลป์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมแมลงเศรษฐกิจสำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองสวัสดีค่ะ หรือว่าขออนุญาตเรียกพี่หม่อมได้ไหมคะ
ใช่ได้ค่ะได้ค่ะ
ชื่อเล่นของพี่เขาคือพี่หม่อมนั่นเองวันนี้ค่ะพี่หม่อมคะเห็นเยอะแยะมากมายมาโชว์ในงานแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับ
ค่ะ
จุดแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เรากำลังยืนกันอยู่ตรงนี้ ด้านหลังเรียกว่าอะไรคะพี่หม่อมคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของนิทรรศการที่เราจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
เป็นไม้ที่ในเรื่องของศิลปะนะคะก็จะเป็น
ศิลปะ
ในเรื่องของ บอนไซนะคะต่างๆประเภทต่างๆค่ะ
บอนไซ อ๋อคือปกติเราเคยได้ยินกันมากันจนชินหูอยู่แล้วล่ะว่าต้นบอนไซบอนไซแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ
ค่ะ
ว่าต้นบอนไซที่แท้จริงเป็นยังไงซึ่งในวันนี้เราโชว์กันหลากหลายมากค่ะต้นบอนไซแต่ละต้นแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ มันก็จะเป็นไม้แต่ละอย่างอันนั้นก็จะเป็นเทียนทะเลนะคะนี่ก็จะเป็นต้นไทรค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นโมกค่ะแล้วแต่ว่าจะเป็นชนิดของไม้ที่จะมาทำเป็นไม้ดัดบอนไซค่ะ
อ๋อคือเขาโชว์กันแต่ละประเภท
ค่ะ
แต่ละสายพันธุ์เห็นติดป้ายแบบนี้มีการประกวดกันด้วยเหรอคะ หรือว่าจะเป็นแบบการให้คะแนน หรือเปล่าคะเห็นมีแบบรางวัล
อันนี้
นี่เป็นตัวอย่างคือต้นนี้ได้รางวัลมาต้นบอนไซนี้ได้รางวัลมาจากการประกวดในงานมหกรรมบอนไซและไม้ประดับจังหวัดชลบุรีค่ะ
ยอดเยี่ยมด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ
คือต้นที่มาโชว์เนี่ย
คือใครก็ตามที่บอกว่าเคยเห็นต้นบอนไซแล้วว่าสวยแต่ต้นที่ได้รางวัลมาตั้งอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะมาตั้งโชว์
คือที่เราเห็นนี่ได้รางวัลยอดเยี่ยมมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะก็เป็นต้นบอนไซที่สวยงามด้วยพุ่มของเขาด้วยลักษณะต้นของเขาต่างๆ
ค่ะลักษณะ การอะไรนะการเลี้ยงทรงพุ่มด้วยแล้วก็ลำต้นอะไรพวกนี้นะคะเขาจะมี
อ๋อ แบบนี้ค่ะที่เราเห็นกัน
การ
ความหมายหรือการเลี้ยงต้นบอนไซเนี่ยเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะคือมีไหมคะความหมายของคนสมัยก่อนที่แบบการปลูกต้นบอนไซหรือว่าควรมีต้นบอนไซไว้ในบ้านเพราะอะไรอะคะ
บอนไซเลี้ยง คือมันเป็นศิลปะเนาะในการทำเนี่ยมันจะต้องใช้
ศิลป์
สมาธินะคะ
สมาธิค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนกับฝึกสมาธิไปด้วยในตัว
ใช่ค่ะค่ะ
โอ้โหกว่าจะได้ต้นต้นหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่กว่าจะได้ความสวยงามระยะเวลาของการเลี้ยงการปลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ศิลปะที่ออกมาสวยงามการตัดแต่งต่างๆแล้วก็
การค่ะ ค่ะดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นต้นนี้เนี่ยได้รับฉายาในเรื่องของ King of Bonsai ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งโซนโซนแรกโซนนี้และยังมีโซนอื่นๆอีกใช่ไหมคะพี่หม่อมคะหลังจากคุณผู้ชมเดินมาค่ะโซนถัดมาดีกว่าเป็นโซนไหนคะ
ค่ะ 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 อันนี้แนะนำโซนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของ นิทรรศการเรียกว่า โชว์ สายพันธุ์ต่างๆของโป๊ยเซียนนะคะ
โป๊ยเซียน
พันธุ์ใหม่ ที่มีมูลค่าเอางี้แล้วกันค่ะ
โอ้โห
ของโป๊ยเซียน
คือว่าง่ายๆว่าเป็นต้นที่มีการ mix กันออกมาหรือเป็นพันธุ์ใหม่ๆที่มา
ค่ะ
มีการผสม
โชว์ที่นี่
ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นไฮไลท์ดีกว่าค่ะมีต้นไหนบ้างคะ
นี่เดี๋ยวพี่ขอให้
มีต้น
น้องภูริพันธ์แนะนำว่าต้นไหนนะคะ
ได้ค่ะมีต้นไหนที่เป็นไฮไลท์ต้นนี้
เชิญ
เอาตัวนี้ก่อนเลยไหมคะอันนี้ดวงมหาเศรษฐี
ก่อนเลยไหมคะ ต้นนี้ต้นแรก ต้นนี้ชื่อว่า
ค่ะ ดวงมหาเศรษฐี
ดวงมหาเศรษฐีโป๊ยเซียนดวงมหาเศรษฐี
ค่ะ
ไฮไลท์ของมันอยู่ตรงไหนคะสมมติ
ดอกสีแดงเขียวๆค่ะ
อ๋อ
จะเห็น
คือหาได้ยากในบ้านเราไหมคะปกติโป๊ยเซียนเราก็จะเห็นกันถ้าเกิดโดยทั่วไปที่คนที่ปลูกกันจะเป็นต้นเล็กๆดอกเล็กๆไม่ใหญ่มากอันนี้ใบเขาใหญ่หนา
เขียว
ใบใหญ่ดอกใหญ่
ใช่ไหมคะและถัดจากต้นนี้มา
ค่ะ
ก็
เป็นต้นไหนคะ
ต้นนั้นดีกว่าเนาะเงินพันล้าน
นู่นเหรอคะ
เงินพันล้าน
โอ้โห
เงินพันล้าน
คือ
ชื่อก็เป็นมงคลนะ
แค่ชื่อคุณผู้ชมค่ะโป๊ยเซียน
ชื่อใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
เงินพันล้านใครปลูกมีแต่เงินไหลมาเทมาพันล้าน
ใช่ก็อันนี้ก็คือชื่อด้วยนะคะชื่อเป็นมงคลด้วย
ใช่ค่ะชื่อเป็นมงคลแล้วก็
อันนี้คือ
สีขาวโทนแล้วก็หายากเป็นพันธุ์หายากด้วย
อ๋อเป็นสีที่หาได้ยากเพราะฉะนั้นปกติเราจะเห็นเป็นสีสันออกสีชมพูซะมากกว่า
ค่ะแล้วก็จะเป็นดอกเล็กนะคะส่วนใหญ่จะเป็นดอกเล็ก
แต่อันนี้ก็ออกมาเป็นรูปแบบที่มีวิวัฒนาการละ
ค่ะ
แล้วก็มีการคิดค้นสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาจนกลายเป็นโป๊ยเซียน
อันนี้ผส มได้พันธุ์ใหม่ออกมาค่ะ
ผสมจากคนไทยเราเองไหมคะ
คนไทยค่ะอันนี้ฝีมือคนไทย
อ๋อแล้วก็แปลว่าจริงๆเราก็ต้องมีการแบบทดลองหรือว่ามี
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้มันจะมีเม็ดนะคะ
ค่ะ
มีเม็ดแล้วก็ผสม คนที่เขาเลี้ยงไม้พวกนี้เขาก็จะคิดผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะ
ใหม่ๆเรื่อยๆบางสายพันธุ์ที่คุณผู้ชมอาจจะหาดูได้ยากเลยด้วยซ้ำต้องมาในงานนี้เท่านั้นนะคะหลังจากนี้ไปมีโซนนี้อีกนี่คือโป๊ยเซียนทั้งหมดที่โชว์คนละสายพันธุ์หมดเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ
ว้าว
ค่ะ อันต่อไป
เป็นนิทรรศการใช่ไหมคะเราเรียกกัน
นะคะค่ะอันนี้เป็นส่วนนิทรรศการค่ะอันนี้ก็จะเป็นของในกลุ่มของแก้วกาญจนาทั้งหมดค่ะก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ
อันนี้ แก้วกาญจนาหรือเขียวหมื่นปี
ค่ะ
เป็นจำพวกไม้ประดับถูกไหมคะ
เป็นไม้ประดับ ไม้ประดับ
ทำไมเขาถึงต้องมีไว้หน้าบ้านหรือไว้ในบ้านเป็นพวกไม้ประดับ
เพราะส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นชื่อมงคลทั้งนั้นนะคะชื่อจะเป็น
ชื่อมงคลค่ะ
เสริม
มงคลทั้งนั้นค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
เสริมบารมีเสริมอะไร
เสริมบารมีเสริมดวงเสริมโชคลาภ
ค่ะ ใช
ใช่
เงินท่องไหลมาเทมาแบบนี้ที่เราเห็นแต่ละสายพันธุ์ตรงนี้จุดเด่นมีพันธุ์อะไรบ้างดีกว่าค่ะสำหรับเกี่ยวแก้ว
เอา
เอาเด่นที่สุดเลย
กาญจนา
อย่างอันนี้แสงเงินแสงทอง
พี่ว่า ค่ะ
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสง
แสงทอง
ต้นนี้อายุมาแล้ว5
นะคะ
ปี
ค่ะ
5 ปีเหรอคะ
5 ปี ยังสวยอยู่
คือเราเห็นต้นเล็กๆเราเข้าใจว่าปีหนึ่ง2 ปี5 ปีแล้วแล้วราคาคุณผู้ชมค่ะ 9,900 บาทเนี่ยเป็นราคาคนไทยเลยนะ
นะคะคุณ
เพราะว่าถ้าเกิดปกติเวลาเราเห็นออกมีการส่งออกนอก
ค่ะ
หรือว่าสายพันธุ์บางสายพันธุ์ที่มีวิวัฒนาการแล้วราคาก็จะ double ขึ้นไปเท่าตัว
โอ้ก็จะค่ะใช่ใช่ใช่
แต่ในงานหรือว่าในที่นี้เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นสายพันธุ์ไทย ที่แบบขายให้คนไทยจริงๆราคาคนไทย
คนไทยพัฒนาพันธุ์ค่ะพัฒนาพันธุ์โดยคน
อ๋อก็คือเอามาแล้วก็มาพัฒนาต่อยอดพูดถึงในงานของเราที่เรามาโชว์กันอยู่ด้านหลังก็มาจากกรมส่งเสริมเกษตรใช่ไหมคะ
ก็ส่งเสริมการเกษตรค่ะ
เสริมการเกษตร
อ๋อกรมส่งเสริมการเกษตรเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนอาจจะแม่เคยได้ยินกันมาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรกรมเนี้ยมีหน้าที่อะไรและมีบทบาทยังไงบ้างคะ
คือทางด้านของบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย
ค่ะ
หลักๆก็คือเราจะมีหน้าที่ในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตณเวลานี้เราก็จะมีทั้งในด้านพืชแล้วก็ทางด้านแมลงเศรษฐกิจด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ ถ่ายทอดให้เกษตรกรนะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เรายังต้องมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ วิธีการ ปฏิบัติหรือให้เกษตรกรในแง่เทคโนโลยีต่างๆแล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้านะคะ แล้วในทำนองในขณะเดียวกันเราก็
ค่ะ
พยายามพัฒนาหรือขยายช่องทางให้ในเรื่องของการตลาดให้แก่เกษตรกรในเรื่องสินค้าต่างๆค่ะ
โอ้โห ว่าง่ายๆว่าครอบคลุม
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นการเป็นเกษตรกรและเสร็จปุ๊บคุณไม่รู้ว่าอ้าวคุณจะเพิ่มยังไงจะเริ่มปลูกยังไงก็ถามได้
ก็เหมือนครบวงจรนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะจัดการแมลงยังไงก็ถามได้จนต่อส่งต่อผู้บริโภคยังไง
ค่ะ
สร้างมูลค่า
สร้าง
สร้างมูลค่า
เพิ่มช่องทางการ
มูลค่าค่ะ
ยังไง
ตลาด
ค่ะ
โอ้โหก็คือครอบคลุมกันไปหมดเลยแต่นี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเหมือนที่เราบอกไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคือมีวิวัฒนาการมาต่อยอดมา
ค่ะ
เป็นการเหมือนกับ แต่แรกนี่คือเขาต้องคิดมาก่อนใช่ไหมคะว่าเขาอยากทำอะไรแล้วเราค่อยมาแนะนำหรือสานต่อยังไงอะคะ
ค่ะ ก็ปรึกษามาให้คำแนะนำทางในส่วนของกรมส่งเสริมก็จะมีในเรื่องของ สร้างมูลค่าเพิ่มอะไรอย่างนี้นะมันก็จะมีทั้งในด้านอาหารทั้งในด้าน
ค่ะ
ความสวยงามเรื่องไม้ดอกไม้ประดับอะไรพวกนี้ค่ะ
ยกตัวอย่างแบบนี้คุณผู้ชมค่ะอันนี้เรียกว่าดอกไม้สด อบแห้งคือตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยก็เข้าใจว่าแหมเขาปั้นออกมาแล้วเอาสีมาพ่นเพราะว่าไม่คิดว่าดอกไม้สดจะสามารถซาฟได้แบบนี้ทำไมถึงอยู่ได้อะคะ
ก็คือเราเอามาอบแห้งด้วยซิลิก้าทรายแล้วเก็บด้วยซิลิก้าเจลค่ะทุกโหลทุกกล่องที่อยู่ที่โชว์เนี่ยข้างในจะมีซิลิก้าเจลทุกอันค่ะเพื่อรักษาคุณภาพของมันไว้เพื่อที่จะอยู่ได้หลายๆปี
ค่ะ อ๋อ แต่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะเราทำฐานให้มันสวยงามแล้วจัดให้เป็นธรรมชาติให้กลมกลืนเหมือนของจริงมากที่สุดค่ะ
คือแปลว่าจริงๆแล้วเราเพิ่มมูลค่าด้วยการคุณสามารถซื้อไปแต่งบ้านก็ได้หรือคุณผู้ชมสามารถซื้อไปเป็นของขวัญก็ได้
แต่ มันมีบางกรณีที่ว่ามันเป็นทางใจอย่างเช่นพวงมาลัยแต่งงานอย่างเงี้ยเขาก็อยากเก็บไว้ให้มัน
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
สุภาพก็เอามาอบได
อ๋ออันนี้จริงนะ
ใช่
้
คะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จ้างอบเก็บได้
ก็ตอนนี้ก็รับทำอยู่ที่บ้านก็คือจะมีคนโทรมาแล้วก็บอกว่าพวงมาลัยแต่งงานอยากเก็บไว้ได้นานๆได้ไหมเราก็
อ๋อ
อ๋อเออเนาะ
อบให้จัดใส่กรอบ
อ๋อ
ทำเหมือนกันเลยค่ะ
เราก็เพิ่งนึกได้แปลว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีเพียงแค่ที่โชว์อยู่บริเวณนี้
อ่า
ใช่ค่ะ
คุณอยากได้ดอกไหนหรือว่าอยากได้อันไหนที่เป็นของขวัญในเทศกาลต่างๆ
ใช่
หรือเป็นวันสำคัญต่างๆที่อยากมีดอกไม้สักดอกหนึ่งที่คุณเก็บได้
ใช่
เก็บไว้ค่ะ
นานกว่าซื้อแล้วอีก2วันทิ้งอย่างเงี้ยนะคะเหี่ยว
ใช่ค่ะ
ก็มาอบแห้งได้
ใช่ค่ะ
แล้วในที่นี้คือคุณสามารถเอาดอกนั้นมาให้เราทำได้เลยเหรอคะหรือว่าคุณต้องบอกก่อนว่าเอ๊ะคุณจะเอาดอกไหนเป็นประเภทอะไร
แต่ถ้ายังเป็นคุณค่าทางจิตใจเนี่ยลูกค้าจะนำมาให้เราอย่างเช่นพวงมาลัยพระราชทานอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เอามาให้เราอบอย่างของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเขาได้มาเขาอยากเก็บไว้นานๆเขาก็มาให้เราอบก็ใส่ตู้กระจกให้ก็
เป็นเกียรติสักครั้งหนึ่งของชีวิตนะคะแบบนี้ที่เราเห็นกันอยู่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่โชว์อยู่นะคะก็จะเป็นทั้งดอกกุหลาบต่างๆแล้วแต่บางคนชอบดอกไหนก็เอามาทำได้
รักษาใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ระยะเวลาทำนานไหมคะแบบนี้ที่เรากำลังเห็นโชว์
ถ้าเป็นกุหลาบเนี่ยถ้าดอกธรรมดาทั่วไปพื้นฐานเนี่ยจะ7 วัน แต่ถ้าเป็นดอกใหญ่กุหลาบนอกหรือกุหลาบทางเชียงใหม่ที่ดอกใหญ่ๆเนี่ยจะประมาณ10
ค่ะ
วันถึง15 วัน
อืม
แล้วแต่ ขนาดของดอก
อ๋อ
ค่ะ
เพราะ
อืม
แต่ถ้าเป็น
ฉะนั้นคุณเอามาแบบไหนก็ได้
ใช่แต่ถ้าเป็นกล้วยไม้เนี่ยต้องเข้าเตาไมโครเวฟ
อ๋
อุ้ยโอ้โ
ค่ะ
อ
ต้องเข้าเตาไมโครเวฟก็คืออบทรายเสร็จแล้วก็เข้าไมโครเวฟถามว่าเวฟสักกี่นาทีต้องขึ้นอยู่กับพันธุ์และก็ดอกของมันด้วยเพราะว่าเนื้อเยื่อของแต่ละดอกเนี่ยมันจะ
ห ค่ะ
มันต่างกันอืม
อมน้ำไม่เท่ากัน
สนับสนุนรายการโดย บริษัท พีที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
เห็นแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสวยงามนะคะของคนไทยที่เราคิดค้นขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าประดิษฐ์ขึ้นมาเพิ่มมูลค่าจากดอกไม้ดอกหนึ่งออกมานะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้มีส่งออกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ต้องบอกก่อนนิดหนึ่งตัวเนี้ย
ค่ะ
จะเป็นส่งออกของญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นชอบมากแต่คราวนี้ว่า
อืม ค่ะ
โอ้โห
เรามีปัญหาตรงที่ว่าหลังปีน้ำท่วมเนี่ยเราหาดอกไม้ไม่ได้ช่วงนั้นน่ะเราก็หยุดไปแต่คราวนี้ว่ามันก็ยังมีตุรกีออสเตรเลียแล้วก็
อ๋อ
แคนาดาเนี่ยจะมีคนไทยอ่ะรับของเราไปแล้วไปส่งออกซึ่งเป็นสร้างเป็นแบรนด์ของเขาเอง
แบรนด์ของเขาอ
ว้าวแปลืว่าจริงๆแล้วคือยังคงมีออเดอร์มาอย่างต่อ
ม
ใช่มี
เนื่องแต่ด้วยกำลังต่างๆทรัพยากรคนทรัพยากรของเราเองไม่เพียงพอ
ใช่ใช่ค่ะถ้าใครอยากจะเรียนหรือว่าอยากจะมาทำได้เลยค่ะติดต่ออาจารย์
ค่ะ
นี่ไง
อ๋อก็ยินดีเลยใช่
ได้ ค่ะติดต่อ
คุณผู้ชม
ไหมคะ
อาจารย์แมว
ค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่บอกว่าว่างๆอยู่อยากหาอาชีพเสริมอยากหาธุรกิจรายได้เพิ่มเติมแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสิ่งสวยๆงามๆให้โลกใบนี้ติดต่อได้ที่อาจารย์แมวมีหมายเลขโทรศัพท์ไหมคะ
โทรมา ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มีค่ะหมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยค่ะ
มาเลย มาค่ะนะคะอาจารย์แมวหมายเลขโทรศัพท์ 086-782-9555 ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านล่างนะคุณผู้ชมสามารถโทรมาสอบถามได้ว่าเอ๊ะจะไปยังไงดีใช้ระยะเวลาการเรียนนานไหมคะกว่าจะทำได้แบบนี้
อืม
จริงๆอะเรียนนะหนึ่งวันเต็มเต็ม หนึ่งวันเต็มเต็มนี่คือจบคอร์สเลยแต่ถาม
หนึ่งวันเต็ม
เร็วมากนะคะ
ว่าฝีมือนะฝีมือเนี่ยในการจัดไอเดียในการจัดก็ต้องแล้วแต่ละคน
ใช่
อ๋อแปลว่า
แต่ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายแต่ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากทีนี้ถามว่าถ้าใจรักเนี่ยโอเคได้เลย
ค่ะ
ถ้าสมมติเรียนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะบางคนเนี่ยสามารถ2 วันทำได้เลยแต่ถามว่าได้เป๊ะไหมได้อะไรไหมก็คงไม่แต่ถามว่าผลงานออกมาเนี่ยสวยสามารถจำหน่ายได้เลย
ว้าว
ถ้าใจรักนะมันไม่ยากเลย
อืมค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ
เดียวเอง
ก็ถือว่านอกจากจะได้เห็นความสวยงามแล้วคุณยังเอาไปสานต่อได้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจดีๆนะคะแล้วก็บอกแล้วว่าจริงๆเกษตรกรรมต่างๆเนี่ยเราสามารถประยุกต์แล้วก็เพิ่มมูลค่าในตัวมันเองได้แบบนี้แหละคุณผู้ชมรู้ไหมจากดอกไม้ดอกหนึ่งเนี่ยเราซื้อกันมาโอ้โหเป็นแบบเป็นมัดเลยมัดละ20
ใช่ ใช่เลย
บาทแต่ดูในนี้ดอกหนึ่ง150 บาทคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าจริงๆอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ใช่ แต่ถามว่าเก็บไว้ได้นานไหมที่บ้านเนี่ยทำไว้ได้ประมาณ10 ปีแล้ว
โอ
ทีเนี้ยวันเนี้ยไม่ได้เอามาเพราะว่ารีบก็เลย
้
ค่ะ
แบบจัดของไม่ทันด้วยแต่อย่างเงี้ย
อืม
ต้นอะไร
นี่ เดี๋ยวหนู จะเอากลับบ้านด้วยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเล็งต้นนี้ไว้แต่เมื่อกี้
ต้นอะไร ให้ทายดิต้นอะไร
ต้นนี้ตอนแรกยังไม่รู้เลยค่ะต้นอะไรเห็นแต่ใบอย่างเดียวต้นอะไรคะ
เออ ข้างล่างเนี่ยก็คือรอบต้นเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของต้นเนี้ย
กาแฟ เหรอคะ
ใช่ ข้างล่างเนี่ยเราจะเป็นตั้งแต่เมล็ดเขียวจนกระทั่งแก่จนกระทั่งกระเทาะ
อืม อ่าใช่
โอ้โ
เปลือกออกมา
กระเทาะเปลือก
ห
จนกระทั่งคั่ว
ใช่
ออกมาเอามานำมาทานทุกวันเนี้ย
อ๋อค่ะ
นี่ใครเปิดร้านกาแฟเอาไปโชว์ได้เลยนะคะ
เนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะร้านกาแฟส่วนใหญ่จะสั่ง
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับไม้ประดับแล้วก็ไม้ดอกต่างๆ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ความสวยงามที่เราเห็นด้วยตาเปล่าแล้วเรายังสามารถซาฟและเก็บไว้ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความสวยงามที่ยาวนานแบบนี้ใครสนใจ ติดต่อได้ที่พี่แม่ของเราหรืออาจารย์แม่เลย แล้วก็เข้าไปในแฟนเพจก็ได้นะคะ ที่ดอกไม้สดอบแห้งนั่นเอง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่สามารถโทรมาจองได้ตลอด อยากเรียนอะไรอยากเอาดอกไม้ไหนมาอบแห้งดอกวาเลนไทน์นะคะ ดอกวันอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งดอกในเทศกาลวันแต่งงานต่างๆ ก็เอามาได้เช่นกัน วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ อีกหนึ่งส่วนในกิจกรรมของเรานะคะ หลังจากที่เมื่อสักครู่เห็นไปแล้วไม้ประดับต่างๆ ไม้ดอกต่างๆ มาโซนของการจัดสวนกันบ้างดีกว่า ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนด้วย
ค่ะ
ในการจัดสวนเลยค่ะแต่แรกที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็มีหลายแบบใช่ไหมคะ
มีหลายแบบครับ
มีแบบไหนบ้างเอ่ย
ก็จะเป็นสวน ลักษณะที่ มีไม้แล้วก็มีสวนเป็น
ค่ะ
สวนเหมือนสวนหินนะครับ
อันนี้คือสวนที่ใครก็ได้จัดกันได้ง่ายๆเป็นสวนหินแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วลักษณะจุดเด่นของสวนหินคืออะไร
ลักษณะ ใช่ ง่ายๆครับใช่ ตัวนี้ไม่ต้องดูแลมากครับ
ค่ะ
เรื่องต้นไม้อะหรือว่าเรื่องมอสอะไรเงี้ยเราก็จะดูแลน้อยกว่านะครับ
อ๋อเพราะว่าเราไม่ค่อยมีมอสอยู่แล้ว
ใช่เพราะจะมีแค่ต้นไม้หลักแล้วก็มีตอมีอะไรแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ส่วนถ้าเป็นสวนลักษณะตัวนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะมีมอสก็ต้อง ดูแลเยอะขึ้นมาอีกหน่อย
เริ่มดูแลมอสขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามอสเยอะขึ้นแบบนี้
ใช่ มอสต้องมีแดดนะครับแล้วก็อย่าเลี้ยงร่มมากเพราะ
อ๋อนั่นหมายความว่าอันนี้เนี่ยคุณสามารถจัดตั้งไว้ในที่ร่มได้หรือประดับไว้หน้าบ้านได้เพราะว่าไม่มีมอสต่างๆแต่พออันนี้มีมอสเข้ามา
อ่า ได้ครับ ใช่ ต้องมีแดดเยอะขึ้นแล้วนะครับไม่งั้นมอสมันจะตายถ้าแสงไม่พอนะครับ
อืม
อ๋
อืม
แล้วก็จะเป็นพวกสวนลักษณะตัวนี้ก็จะคล้ายๆเป็นสวนจำลองจากบ้านตัวอย่างบ้าน
อ ค่ะ
อืมค่ะ
เล็กๆอะครับ
แบบนี้ค่ะแต่แรกคนที่จะจัดสวนเนี่ยเขาก็ต้องมีลักษณะของการจัดที่แตกต่างกันเราสามารถ
อืม
create ให้ได้ไหมคะแล้วแต่ความต้องการของคนที่มาในงาน
ก็ ใช่ครับ
ว่าคุณอยากได้สวนแบบไหน
ใช่ก็จะมีหลักๆว่าเป็นลักษณะไม่ต้องดูแลเยอะนะครับดูแลเยอะขึ้นหน่อยหรือว่าจะเป็นลักษณะ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวเป็น
อืม
concept เป็น step บ้านหรือว่าเป็น มีชิงช้ามีอะไรพวกเนี้ย
อันนี้มองดูแล้วเป็นสวนแบบมี story นะคะคือแบบว่ามีบ้านมีเด็กมีชิงช้า
ใช่ครับ ใช่ก็จะมี
ต่างๆ คือให้ได้เห็นกันสวยๆงามๆแบบนี้ แล้วก็ยังเป็นโซนอื่นๆอีกเช่นกัน ถัดมาในโซนนี้อะคะก็จะเป็น
พวกนี้ก็จะเป็นพวก
ถาดเหรอคะ
ไม้สวนถาดพวกนี้จะเป็นพวกมะสังนะครับเป็นพวกดัดแล้วนะครับพวกนี้ก็เป็นตะโกดัดหรือว่ามะสังนะครับพวกนี้ก็จะต้องเริ่มมีการดัดต้นนะครับทำเหมือนบอนไซ
สำหรับคนที่อยากจะโชว์ค่ะ ความแตกต่างกันระหว่างการจัดสวนแบบโน้นกับเป็นสวนถาดขนาดนี้ต่างกันยังไง แล้วแต่พื้นที่
อืม แล้วแต่พื้นที่ครับก็จะมีตั้งแต่
ที่คุณจะอยากโชว์
ขนาดเล็กนะครับใช้พื้นที่แค่ประมาณสัก10 เซนแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ
เหมือนกับการเพิ่มมูลค่าอีกเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
จากต้นไม้อาจจะเป็นแค่ต้น แก้วแคระ
แก้วแคะ
อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรมาเพิ่มเติม แต่วันนี้มาพอมาจัดสวนก็เพิ่มมูลค่าได้
อืม
ใช่ครับ
แบบนี้ใครที่เห็นแล้วก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าอยากจะฝึกในเรื่องของการจัดสวนติดต่อเราทางด้านไหนได้บ้าง
ก็จะมีเบอร์ติดต่อนะครับ
ค่ะ
สวนมานิดการ์เด้นนะครับก็จะมีเบอร์
ค่ะ
0863305510นะครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่ตามากๆที่มาให้ข้อมูล
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดพี่หม่อมขาบอกว่าวันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรร่วมเป็นถือว่าเป็นสปอนเซอร์หลัก ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของไม้ประดับแล้วก็ไม้ดอกต่างๆ ว่าจริงๆความสวยงามไม่ได้เพียงแค่มองด้วยตา เรายังสามารถไปต่อยอดรายได้ แล้วก็อาชีพอีกเยอะแยะมากมายอยากให้ฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าใครอยากจะมา
ใช่ค่ะ
ศึกษา หรืออยากจะมารู้ข้อมูลต่างๆ แบบที่หนิงมารู้แบบนี้ติดต่อทางไหนได้บ้างเชิญเลยค่ะ
ก็ถ้า มีเกษตรกรหรือท่านผู้สนใจผู้ใดนะคะที่สนใจในรายละเอียดต่างๆที่เราได้เสนอมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อได้ที่กลุ่มส่งเสริมไม้ดอกไม้ประดับนะคะสำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
ค่ะ อ๋อสามารถ search ได้เลย
ได้ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าจะเข้าไปตามหน้าแฟนเพจต่างๆก็ได้แบบนี้ใช่ไหมคะหรือมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะค่ะในเว็บ 02นะคะ579
ค่ะ
1501
025791501 เชื่อว่าวันนี้ก็ได้ข้อมูลกันไปไม่มากก็น้อยแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่เราจะทำยังไงให้เกษตรกรรมของเรามันเติบโตก็อยู่ที่คุณผู้ชมทุกคนแล้วล่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะ
01 อ๋อค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
พี่หม่อมด้วยแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะที่มาร่วมให้ข้อมูลกับหนูเชื่อว่าวันนี้ไม่มากก็น้อยแหละที่วัยรุ่นไทยจะได้รู้เรื่องราวของเกษตรกรรมมากขึ้น
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าหนิงจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องรอติดตามกันนะคะไปก่อนแล้วที่สำคัญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสนับสนุนรายการของเรากับ PTT Global Chemical วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ